สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะผมกับพ่อบ้านเปิดการ์ดนะครับผมวันนี้ไม่ได้เปิดภาษาไทยนะ นี่เลยครับ Elite Trainer Box นะครับผมชุด Champion Path นั่นเอง นี่เป็นลิซาดอนร่าง วี Max นะ ก็ทางร้านก็มีนะครับผมในลิงก์ด้านล่างลองไปดูกันได้ ตัวกล่องนะครับผมนี่ด้านหน้าเลยนะครับ Champion Path ก็จะเป็นลายลิซาดอน วี Max นะครับผมแล้วก็สลัก Elite Trainer Box อ่าตัวการ์ดกล่องเนี่ยครับมันจะพิเศษกว่า Elite Trainer Box ก่อนๆนะครับตรงที่ว่าเนี่ยลายลิซาดอนแล้วก็ลายสัญลักษณ์เนี่ยจะมีความเงาวิ้งวิ้งอ่าบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นกล่องที่พิเศษกว่าปกตินั่นเองนี่อ่าด้านบน Champion Path ด้านหลังนะผมอ่ามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างสำหรับกล่องนี้นะสิบ โปเกมอน Champion Path Booster Pack นะผมนี่ก็จะเป็นแพ็คทั้งหมด สิบ แพ็คหนึ่ง Full Art Promo Charizard V อ่าก็คือนี่เป็น Lizardon V นะผม ตัวนี้ก็ได้ไปเลยฟรีๆหนึ่งใบสำหรับ หนึ่ง กล่อง หกสิบห้า การ์ด sleeve ก็เป็นนี่เป็นซองการ์ดที่เป็นลายเอ่อ Lizardon V Max นี่ หกสิบห้า ซองเอาไปเลย สี่สิบห้า Pokemon Energy อ่าแล้วก็จี้ฟรีก็ยังคงมี Fairy อยู่นะ ยังไม่ได้เอาออกก็เป็นการ์ดแถมไป Player Guide ก็คือใน Player Guide นะครับมันจะมีเอ่อพวก list card ของทั้งหมดของซีรีส์เซตนี้เลย Pokemon ที ซี จี Rulebook ตัวนี้นะ ก็จะเป็นกฎการเล่นในการเอ่อในช่วงของเซต Sword and Shield ว่ามีกฎการเล่นอะไรบ้างอ่าทั่วไปอ่าหก Damage Counter เป็นเอ่อลูกเต๋าบอก damage นะ ก็จะเป็นตัวเลขแทนนี่ใช้แทนตัวเลข damage หกลูกนะผมลูกเล็กแถมลูกใหญ่อีกหนึ่งลูกนะ จะรวมทั้งหมดเป็น เจ็ด ลูก แล้วก็อะคริลิก สอง อัน เป็น Condition Maker แผ่นอะคริลิกสถานะผิดปกติกล่องเนาะก็เป็นกล่องที่ใส่ตัวนี้นี่ก็จะเป็นลายลิซาดอนอ่าสวยงามที่ค่าอีกสี่ใบอ่ามีโค้ดสำหรับกล่องตัวนี้ไปเติมในออนไลน์เนาะแวบนี่อ่านี่ก็จะเป็นคู่มือ ก็ปกติของ Elite Trainer Box เนี่ยด้านในก็จะมี Artwork ของโปเกมอนของชุดนี้เนาะที่เป็นเอ่อน่าจะเป็นตัวซองนะ ตัวซองของชุดนี้ทั้ง สี่ แบบ อ่ะก็นี่อ่าแล้วก็มีตัวนี้อ่านี่ทั้งหมด สี่ ลูกอ่าน้องเค้กนี่ครับผมสำหรับตัว Player Guide นี่ด้านในก็จะเป็นเอ่อไกด์วิธีการเล่นของเซตนี้ปกติทั่วไปอ่านี่จะเป็น list card จึ๊บอ่านี่ นี่เลยครับผม Lizardon V Max นะ เป็นสีรุ้ง แล้วก็กล่องนี้นี่มี Lizardon ธรรมดา V ที่เป็นร่าง Shiny ด้วยอ่ะก็สองใบของกล่องนี้ที่ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวแล้วนะในณตอนนี้นะ ดูตัวกล่องกัน นี่ชื่อเปิดขึ้นมา อ่ะอันนี้ก็เลย โอเค ด้านฝาบนนะผม นี่ ลายลิซาดอนสวยงาม พื้นหลัง โอ้โห อ่า สวยงาม ทำได้ดีมาก ชึบ อ่า อันนี้ก็เป็น rulebook นี่ marker เหมือน Elite Trainer Box ก่อนๆ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นลูกเต๋าของเซตนี้นะ จะเป็นสีส้ม อ่า ตัวลูกเต๋าก็เป็นสีดำ แล้วก็ตัวอักษรสีส้ม ส่วนลูกใหญ่เนี่ยก็เป็นสีส้มใสๆ มี glitter วิ้งๆ อ่า สวยงามมาก อ่า นี่ เป็นการ์ด Energy นะครับผม สี่สิบห้า ใบ ก็ เก้า ธาตุ ธาตุละ ห้า ใบ ชึบ อ่า ซองการ์ด อ่า หกสิบห้า ซอง เป็นลาย Lisdon วี Max อ่ะ อันนี้โค้ดไว้ใช้เติมออนไลน์นะ อ่า แล้วก็นี่ เป็น promo ลิซาดอนนะครับผมนี่ ของไทยก็มี เอ่อ แข่งชิงแชมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ ที่น่าจะเป็นใบเดียวของในประเทศไทยนะ ตอนนี้นะ อ่า ก็รอดูกันในอนาคตว่าเขาจะเอามาเข้ากิจกรรมไหนกัน ก็ดูของภาษาอังกฤษไปพลางๆก่อนแล้วกันนะ นี่ สวยงาม โอเค อันนี้ก็เป็นที่คั่นการ์ด โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ริซาดอนไหม ชึบ โอเค มา เราเตรียมแล้วมาดูกัน ชึบ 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 โอ้ เป็นโค้ดขาวแล้วผม โอเค โค้ดนี่เดี๋ยวเราไปสุ่มในเกมกันต่อเนาะ โคคูณ อ่า ซิกซากอน reverse rare เป็น V V อะไร โอ้ เป็นวาตาชิ V นะครับ นี่ ชึบ อืม เป็นอาโบ อ่ะ อ่ะ อืม เป็นน้องตะขาบนะ อืม บิเดล ฮึบ ฮึบ เอาเฮ้ย กลับหัว โอ้โห เป็น V Max อ่า เป็นเชอร์ไนท์ V Max นะ มาแบบกลับหัวกันเลยทีเดียว นี่ สวยงาม อู้ เป็นน้องแมรี่นะครับผม เป็น Reverse Rare ด้วย โอ้ สวยงาม เนี่ย ชอบภาษาอังกฤษตรงนี้แหละครับผม มันมี Reverse Rare เนี่ย เสียดายของภาษาไทยไม่ได้เอามา ภาษาไทยดันไปอ้างอิงจากของญี่ปุ่นนะ อืม ชึบ โอ้ เป็นมานี่ อ่า เป็นมานี่อีกแบบหนึ่งนะ นี่เป็น Holo Rare นะครับผม นี่ ความแตกต่างระหว่าง Reverse Rare กับ Holo Rare นี่ ก็ Holo Rare เขาจะเป็น เอ่อ พื้นหลังเนาะ นี่ ส่วน Reverse Rare ก็จะเป็นนี่ ตรงเป็น ตัวการ์ดแทน ปึ๊บ เป็นน้องตะขาบนะครับผม อ่ะ วิงวิงขอบขอบนั่น อ๋อ ไม่ใช่ไง แม่ ซีการ์ดนะครับผม มา เฮ้ย ขอบดำ V โปเกมอน V เป็น ดูแรนดูดอน อืม มา ฮึบฮึบขอบเหลืองไคลิกิ ชึบอ่าเป็นโลคอนนะครับผมอ่านั่นขอบเหลือง โอ้ร่างนี้ อู้ เป็น Energy Reverse นะครับผมนี่ อ่า คือสวยมากเลยนะ Energy Reverse เนี่ย ขอบด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นเอ่อวิงวิงเนาะนี่ เฮ้ยสวยอะสวย ปึ๊บหน้าเป็นทิวทาริสนะครับผม ชึบ แวบไฟ โซเนียชาปิโด อาร์บ็อก โลคอนอ่ะนี่ โอฮิว โคคุน โอ้ เป็นคุณจ้อยแห่งโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ขอบเหลือง โอ้โห แม่งขอบเหลืองละ เกลือละ เกลือละ อืม V ของเราได้มาสองตัว แล้วก็ V Max อีกหนึ่งตัว สำหรับกล่องนี้ อ่ะ แล้วก็ Reverse Energy อันนี้สวยงามหนึ่งใบ เกลือครับ การ์ดจริงเกลือ ไป เดี๋ยวเรา ลองไปเปิดเอาโค้ดเนี่ยไปสุ่มกันในเกมต่อดีกว่านะผมว่าจะได้อะไรกันบ้างนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Pokemon ที ซี จี ออนไลน์นะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ล็อกอินเข้าไป ก็ส่วนเรื่องวิธีการเล่นหรือวิธีการสมัครเนี่ยก็ไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะทำคลิปแยกไปให้นะ อ่ะ วันนี้ก็ดูกันนี้ไปก่อน ก็จะเตือนมา ก็เข้ามาที่หัวข้อนี้นะครับผม หัวข้อที่สองที่เป็นรูปการ์ดเนาะ ตรงนี้ แล้วก็ Collection นี่ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีแพ็คของเราขึ้นมาให้หมดเนาะ นี่ อ่ะ นี่เลยครับผม ของเรา Champion Path สิบ ซอง มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเกลือกันข้างนอกแล้วเนี่ย เราจะมาเกลือกันในเกมอีกไหม ไป ซองแรก เป็น อู้ อ่า เป็นตัวนี้นะครับผมแอมโอ้โห อ่ะ ตัวเดิม เยี่ยมมาก เนี่ย เป็น เป็น อู้ เป็นการ์ด เอช อาร์ นะครับผม ระดับ อ่า สีลุ้ง เป็นคาบุนะครับผม Shuffle Your Hand คือสลับบนมือนะครับผม ลงเข้าไปในเด็กนะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็จั่ว สี่ ใบ ถ้า Active Pokemon นะครับผม ของฝั่งเราเนี่ย มีแค่ตัวเดียวนะครับผม มีแค่ตัวเดียวอยู่บนสนามเนาะ ของฝั่งเรานะ เฉพาะฝั่งเรา ก็จั่ว แปด ใบเลยนะ นี่ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม โอ้ เป็นไคลิกิ ฮึบ โอ้โห ไคลิกิ โอ้โห โอ้ โอ้โห ออกมาเป็นโอ้ตะขาบแล้วผม น้องตะขาบของจริงก็มาแล้วนะตัวนี้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็นะของจริงเนี่ยค่อนข้างเกลือนะแต่ว่าในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะโอเคอยู่ได้การ์ดอ่า เฮด เอช อาร์ มาหนึ่งใบติดโค้ดนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ไปเดี๋ยวไปคลิปหน้าเราไปเปิดการ์ดไทยต่อดีกว่าภาษาอังกฤษก็เกลือภาษาไทยก็เกลือ เยี่ยมไปเลยขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย